Feeltrip เองอะค่ะ เราเป็นเครือข่ายของชุมชนคนรุ่นใหม่เนาะที่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับการสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ เราทุกคนต่างมีอำนาจหรือว่ามีสิทธิเสรีภาพในการออกแบบการเรียนรู้ของตัวเองค่ะ เมืองคือพื้นที่การเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้คน พอคิดเชื่อแบบนี้ค่ะ มันทำให้เราพยายามที่จะชวนผู้คนเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ เข้ามาร่วมกันออกแบบสร้างสรรค์เรื่องราวเกี่ยวกับเมืองต่างๆ Creative Trail ค่ะจึงเป็นเครื่องมือหนึ่งที่มันสำคัญมาก ที่จะพาเราไปสู่การสำรวจตรวจค้น และทำความเข้าใจเมืองทำความเข้าใจตัวเอง ผ่านกระบวนการเดินเมือง กระบวนการของ Creative Trail ค่ะ มันทำงานกับเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีอายุตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ปีค่ะ ซึ่งเป็นคนที่เขามีความใคร่รู้ มีประเด็นที่เขาสนใจหรือแม้กระทั่ง เขาอาจจะมีความคิดฝันบางอย่างจากพื้นที่ของเขาอยู่แล้ว ที่มันแสดงความเป็นพลเมือง สิ่งที่เราทำก็คือเอาไอเดียพวกนี้มาเขย่ากันใหม่ และทำให้มันเห็นว่าไอ้ความสนใจเหล่านี้ถ้ามันขยับเมืองด้วยกันภายใต้เครื่องมือ Creative Trail มันทำยังไงได้บ้าง
เราอยากให้เขาท่องเที่ยวอย่างนักเดินทาง แล้วก็เดินทางอย่างนักเรียนรู้ เขาต้องเริ่มต้นจากการสนทนา การเรียนรู้มันมีอยู่ในการพูดคุย การเรียนรู้มันมีอยู่ในประวัติศาสตร์ชุมชน เอาพื้นที่ของตัวเองนั่นแหละเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ของการเรียนรู้นั้นเวลาเขากลับบ้านเนี่ยเขาก็ต้องไปหาว่าบ้านเขามีอะไร มีสิ่งดีอะไรอยู่ในบ้านเนี่ย แล้วจะต่อยอดจากสิ่งที่เขาค้นพบตรงนั้นเนี่ย
หน้าที่ของ Feeltrip จึงทำให้พื้นที่เมืองกลายเป็นห้องปฏิบัติการที่ชวนน้องๆเหล่านี้มา explore มันด้วยกัน เขาจะลงมาเรียนรู้มาค้นหามัน และการค้นหามันทำให้เขาเห็นมันใหม่ขึ้น การทำให้ผู้คนที่มาเจอกันเนี่ยมันสานความสัมพันธ์ มันสร้างพื้นที่ประสบการณ์ และมันทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเครื่องมือของเราอ่ะมันอยู่ในชีวิตอยู่แล้ว เครื่องมือที่ดีสำหรับ Feeltrip เนี่ยคือเครื่องมือที่เป็นตัวเขา เครื่องมือที่เขารู้สึกว่าหยิบจับอย่างเป็นธรรมชาติ มันก็ก่อให้เกิดคุณลักษณะหรือ character เฉพาะของชาว Feeltrip เขาสามารถที่จะล้มเหลวได้ เราเชื่อเรื่องการลองผิดลองถูก สามารถที่จะก้าวออกจาก comfort zone ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ
ในขณะที่เรามองข้างนอก เรารู้สึกอะไรก็แล้วแต่จะชอบใจหรือไม่ชอบใจก็แล้วแต่นะ ทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยมันจะกระทบเข้ามาข้างในใจเรานะ นั่นแหละเป็นความรู้สึกตัว และความรู้สึกตัวเนี่ยให้นำมาสู่เรื่องเล่า อยู่บนฐานของความรู้สึกตัวจริงๆ ไม่ใช่เล่าแบบเพื่อที่จะมาให้มันดูประดิษฐ์ประดอยตกแต่งสวยงามนะ พอหลังจากเป็น Creative Trail แล้วเนี่ยเราก็จะพัฒนาโครงการ Creative Trail ที่คนทำก็สนใจอยากพัฒนาต่อ จุดมุ่งหมายคือทำให้คนตระหนักถึงตัวเอง ตระหนักในศักยภาพของชุมชน โดยเริ่มเป็น mini project ก่อน วางเป้าหมาย แล้วก็ทำยังไงให้สิ่งที่เราไปเรียนรู้เนี่ยในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมันเกิดพัฒนาขึ้นชัดเจนขึ้น
ตอนนี้ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเมนูหัวจระเข้ที่ลาดกระบังกรุงเทพมหานครครับ เราเห็นเรื่องความสืบทอดครับของภูมิปัญญาจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ครับแล้วก็พยายามให้เด็กเข้าใจชุมชนมากยิ่งขึ้นผ่านการเดินสำรวจชุมชนครับใช้ทักษะประสาทสัมผัสทั้งห้าครับได้เห็นอะไรได้มองอะไรได้เดินอะไรเราได้สัมผัสอะไรเราได้กินอะไรมันก็ทำให้เด็กเข้าใจบริบทชุมชนมากยิ่งขึ้นครับแล้วเด็กก็จะอนุรักษ์สืบสานเวลาใครมาก็จะเล่าได้เป็นแบบว่ามัคคุเทศก์น้อยครับ
พอหลังจากเป็น mini project เสร็จก็กลายมาเป็น main project
ข้าวมีความคิดว่าอยากกลับบ้าน คือเราคิดว่ามันมีแค่ด้านทรัพยากรที่เยอะ แต่พอกลับไปทำจริงๆอ่ะมันมีปัญหาเยอะมาก เราอ่ะมีเครื่องมือ มันเรียกว่าเครื่องมือกระบวนการละคร ข้าวได้นำเอาไปใช้กับเด็กในชุมชน โดยผ่านเครื่องมือเจ็ดชิ้นของชุมชน โดยที่ใช้หลักๆสุดก็คือเป็นเครื่องมือแผนที่เดินดิน แล้วก็แผนที่ฤดูกาลหรือแม้แต่แผนที่เครือญาติค่ะ เพราะว่าเราทำในผ่านกระบวนการเครือญาติของเราทั้งหมด โดยผ่านการเชื่อมโยงหาเครือข่ายอื่นๆ พอเด็กออกมาเขากลับดีขึ้น เขาอยากชอบทำกิจกรรมมากขึ้น แล้วก็เราได้รู้ว่าพื้นที่ของเราก็ยังมีคุณค่าไม่แพ้กับพื้นที่อื่นเหมือนกัน
ชุมชนทุกพื้นที่มันมีต้นทุนมันมีปัญหา และพลังเหล่านี้มันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรือสร้างการขับเคลื่อนได้ยังไง จากชุมชนเชื่อมกลับไปหาสังคม กลับไปหาโลก ก็จะพบว่าเขาไม่อยู่เดี่ยวๆนะในฐานะพลเมือง และสุดท้ายค่ะมันเชื่อมไปสู่พลังสื่อสาร เพื่อจะบอกเขาว่าเราทุกคนสามารถใช้สื่อเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ และเขาสามารถตอบได้ว่าเขามีขุมทรัพย์ในตน มันคือพลังของการเรียนรู้พลังของการเติบโต ซึ่งสิ่งนี้ค่ะคือวัฒนธรรมการเรียนรู้ใหม่ที่เรามุ่งหมายจะสร้างขึ้น